สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่บ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลที่คุณคลิกไลค์ติดดาวกด see first เพื่อมองเห็นโพสต์ก่อนนะคะ เป็นไลฟ์ประจำวันมาประมาณโมงครึ่งบวกลบของทุกวันค่ะ วันนี้ก็เป็นวัน วันธรรมดาวันหนึ่งนะคะ ที่ก็คงจะเป็นวันที่มีความหมายทางใจต่อพวกเราชาวไทยทุกคนนะคะ เนื่องในการสวรรคตนะคะของพระราชินีสิริกิติ์เนาะพวกเราก็ปลื้มนะคะแล้วก็ปิติในพระมหากรุณาธิคุณที่ทั้งชีวิตของท่านนั้น ได้บำเพ็ญประโยชน์ทำคุณงามความดีเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประสบนิกรนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าการทำบุญของเรานะต่อแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นการถวายพระราชกุศลนี้นะคะแด่พระราชินีสิริกิติ์นั่นเองนะคะ ก็ขอพวกเราทุกคนนั้นร่วมแรงร่วมใจกันนะคะทำบุญทอดกฐินนะคะเรียกว่าโค้งสุดท้ายจนถึงวันลอยกระทงเนี่ยให้ดีที่สุดเนาะบัญชีบุญค่ะของเราลงทานขนมจีนบ้านสายสวรรค์นะคะ แปดศูนย์ศูนย์ สองสี่เจ็ด หกศูนย์ห้าหนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการทำบุญเนาะซึ่งวันที่สองพฤศจิกายนนี้นะคะอาจารย์เปิ้ลก็จะนำขนมจีนไปที่วัดกลางหมื่นแพ้วนะคะ บ้านค่ายชัยภูมิอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะและบัญชีนี้ยังเป็นบัญชีบุญเนาะสามร้อยสิบห้าวันทำบุญด้วยกันทุกวันนะคะใครที่อยากจะทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลเนาะถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์นะคะก็สามารถทำบุญได้ค่ะ แปดศูนย์ศูนย์ สองเจ็ดหกศูนย์ห้าหนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะแล้วก็เรื่องราวนี้ก็ค่อนข้างสอดคล้องกับบรรยากาศในวันนี้นะคะซึ่งเต็มไปด้วยความปลื้มปิติเนาะในความคุณงามความดีนะเรานึกถึงทุกครั้งเนี่ยเราก็มีความสุขเนาะเมื่อเมื่อเรานึกถึงความดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความดีของเราเนี่ยมันจะเกิดออกดอกออกผลก็เมื่อเราเนี่ยปรับจิตปรับใจปรับการกระทำปรับคำพูดนะคะถามว่าเอ๊ะเราทำอะไรเพื่อคนที่เรารักได้บ้างนะคะก็นี่แหละค่ะการปรับใจเป็นคนดีนี่แหละการพูดดีการคิดดีการทำดีการทำตัวให้เป็นประโยชน์เนาะรับรองเลยว่าสิ่งที่เราทำนะมันก็จะก่อผลทำให้ชีวิตเราเนี่ยเป็นชีวิตที่ดีขึ้นนะคะไลฟ์นี้ก็ขออนุญาตเป็นไลฟ์สั้นนะคะเนื่องจากว่าอาจารย์เปิ้ลนั้นต้องเตรียมตัวไปทำงานบุญเนาะเมื่อวานนี้อาจารย์เปิ้ลไม่ได้โพสต์เข้ามานะเมื่อวานมีการบูรณะนะมีการตรวจเยี่ยมนะตรวจตรานะเตรียมเยี่ยมซ่อมแซมห้องผู้ปฏิบัติธรรมนะคะใครอยากจะสนับสนุนการซ่อมแซมห้องปฏิบัติธรรมนะคะสามารถทำบุญได้ในบัญชีไทยพาณิชย์เช่นเดียวกันเนาะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะโพสต์ภาพว่าอาจารย์ไปเช็คมามีห้องปฏิบัติธรรมที่ต้อง บูรณะนะห้าห้องด้วยกันของวัดบึงแสนสุขนครราชสีมานะคะ แปดศูนย์ศูนย์ สองเจ็ดหกศูนย์ห้าหนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ แปดศูนย์ศูนย์ สองเจ็ดหกศูนย์ห้าหนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะสวัสดีค่ะพี่หน่อยเป็นไงอุบลฝนตกไหมหรือว่าหนาวโคราชหนาวแล้วนะคะอ่าใครอยู่จังหวัดอะไรประเทศอะไรอุณหภูมิเป็นยังไงบ้างเขียนขึ้นมาได้นะคะ อ่าโอเคนะหัวข้อวันนี้เคล็ดลับดึงใจให้สดใสพร้อมรับโชคดึงใจให้สดใสพร้อมรับโชคเนาะใช่ไหมพี่พี่หน่อยบางวันเราก็สดใสเนาะบางวันเราก็ไม่สดใสที่สำคัญเนาะเจ้ากรรมนายเวรตัวใหญ่เลยนะที่ทำให้เราเป็นทุกข์เนาะบางทีไม่ได้มาไกลอ่ะมาในรูปแบบญาติพี่น้องเนาะมาในรูปแบบคนสนิทมาในรูปแบบเพื่อนและบางครั้งก็มาในรูปแบบความคิดของตัวเราเองแต่ก็อย่าเศร้ามากเกินไปอย่ารู้สึกแย่มากเกินไปเพราะว่าถึงแม้พวกเขาจะเบียดเบียนเราด้วยคำพูดเบียดเบียนเราด้วยความคิดเบียดเบียนเราด้วยการกระทำถ้าเราเศร้าเราโศกเรามี feedback กับสิ่งที่พวกเขาทำเขาก็จะยินดีค่ะเขาก็รู้สึกว่าดีแล้วเธอสมควรต้องร้องไห้เธอสมควรต้องมีความทุกข์แต่เราไม่สามารถทำตามใจพวกเขาได้ เพราะหน้าที่เราเราเกิดมาเพื่อมีความสุข เราเกิดมาเพื่อปฏิบัติธรรม เราเกิดมาเพื่อบำเพ็ญเพียรนะคะ เพื่อให้เกิดมรรคผลขึ้นในใจเราเนาะงั้นข้อที่หนึ่งค่ะ การที่เรานั้นจะสามารถดึงจิตใจให้สดใสเพื่อรับโชครับทรัพย์ได้ เราจะต้องรู้ว่าต้องปรับใจให้มีพลัง ห้ามเศร้าสร้อยหงอยเหงาเด็ดขาดค่ะ รู้ไหมว่าเวลาที่เราจิตซึมเศร้าจิตหดหู่ จิตหม่นหมอง หรือว่าเป็นลักษณะจิตเป็นอกุศลนะคะ มันจะมีพลังลบเกิดขึ้น แล้วมันจะดึงดูดเราไปเจอเหตุการณ์ไม่ดี คำพูดไม่ดี คนไม่ดี หรือสถานการณ์ที่เราไม่ควรจะเจอ บางคนอาจจะบอก อุ๊ย โชคไม่ดีเลย ดวงไม่ดีเลย แต่จริงโชคดีหรือโชคไม่ดีเนี่ย มันไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่กับคนอื่นอย่างเดียวนะ มันขึ้นอยู่กับเราด้วยว่าเรามีวิธีคิดยังไง เรามีวิธีวางใจยังไงถึงทำให้เป็นแบบนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นการปรับใจให้สดใสจึงเป็นอีกหนึ่งพลังงานนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยดึงดูดโชคดีเรื่องราวดีคนดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะ แล้วบางอย่างเนาะบางคนรู้สึกว่าเวลามันมีเหตุอะไรเกิดขึ้นกับเรา เราต้องรีบกระทำเราต้องรีบจัดการ เราต้องรีบทำทันทีเลย เดี๋ยวนี้ต้องโต้ตอบแต่นี้ แต่อาจารย์เปิ้ลอาจจะไม่คิดเหมือนกันนะคะ สวัสดีพี่ประภาภูมิวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ บางทีอาจารย์เปิ้ลจะไม่คิดเหมือนคนทั่วไปนะ อาจารย์ไม่คิดว่าอาจารย์เปิ้ลจะเป็นคนที่ประหยัดคำ ประหยัดการสื่อสารให้มากที่สุด พี่พี่หน่อยเข้าใจไหมบางทีคนคิดบวกกับเราเนาะพี่ประภาเนาะเราพูดอะไรนะก็เป็นก็เป็นบวกไปหมดเนาะคนคิดลบคนศีลไม่เสมอกันคุณคนคุณธรรมไม่ถึง บางทีเราพูดอะไรที่มันเป็นเรื่องเบสิกเราพูดอะไรที่มันเป็นคำพื้นๆก็มองว่าเราเนี่ยปากเสียพูดไม่ดีทำให้เขาเศร้าได้ เพราะฉะนั้นอาจารย์มันถึงบอกว่าคำพูดเนี่ยมันอยู่ที่การปรุงแต่งแล้วก็วิธีคิดนะถ้าเราพูดกับผู้ใหญ่ใจดีต่อให้เราพูดผิดพลาดยังไงเขาก็ให้อภัยเขาก็เข้าใจเขาก็มองว่าเป็นเรื่องขำขันแต่คนที่ถือสาเราคิดลบกับเราต่อให้เราพูดดียังไงก็ไปแปลงคำว่าเราพูดจาไม่ดีได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปอินกับความคิดความเห็นของคนมากเกินไปใจมันจะเป็นทุกข์นะคะรู้แต่ว่าเราคิดดีเรามีเจตนาดีในการพูดเรามีเจตนาดีในการทำแค่นั้นพอแล้วค่ะอย่าเสียเวลาแก้ตัวคนเขาจะเข้าใจเราถูกเขาเข้าใจเราถูกตั้งแต่แรกคนที่เขาจะเข้าใจเราผิดต่อให้เราแก้ตัวยังไงเขาก็อยากจะเข้าใจแบบนั้นมันก็ผิดอยู่ดีหยดหมดเวลาเสียเวลากับคนได้เวลาในการพัฒนาจิตพัฒนาใจตัวเองนะคะข้อที่หนึ่งผ่านนะปรับใจให้มีพลังค่ะใจที่มีพลังงานสูงจะดึงดูดโชคลาภดึงดูดการเงินดึงดูดบรรยากาศที่ดีนะคะสองค่ะนอกจากปรับใจให้มีพลังแล้วเนี่ยเรายังต้องเติมพลังให้กับผลลัพธ์สิ่งหนึ่งที่อาจารย์เปิ้ลจะไม่พูดขึ้นมาเลยนะคะเพราะว่าพูดแล้วมีผลลัพธ์ไหมพูดแล้วมีประโยชน์ไหมทำแล้วมีประโยชน์ไหมทำแล้วได้อะไร ผลลัพธ์สุดท้ายของการกระทำนั้นได้อะไรอาจารย์เปิ้ลจะคิดอย่างนี้เลยถ้าคิดแล้วไม่มีประโยชน์พูดแล้วไม่มีประโยชน์ทำแล้วไม่มีประโยชน์อาจารย์เปิ้ลจะไม่ทำเพราะว่ามันเสียพลังงานนะคะอ่าสวัสดีพี่ เจริญใช่ไหมคะชื่อนี้หรือเปล่านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณการแชร์และแบ่งปันนะไลฟ์อาจารย์เปิ้ลจะถูกลบทุกหนึ่งเดือนนะคะเพราะว่ามันแน่นพื้นที่ Meta Facebook เขาใครที่ชอบฟังไลฟ์อาจารย์เปิ้ล welcome ค่ะไป follow ติดตามได้ทาง YouTube นะคะอาจารย์เปิ้ลดร.ปทิตตาวิเศษผากุลเนาะแล้วก็ไป follow อาจารย์ทาง TikTok นะข้อที่สองนี่สำคัญเลยคนทั่วไปมักทำอะไรไปตามใจตัวเองมักทำอะไรไปตามอารมณ์ตัวเองคนทั่วไปมักใช้ชีวิตไปโดยที่ไม่ได้สนใจว่า สิ่งที่ทำนั้นมันจะมีผลลัพธ์ตามมาแต่คุณตรงนี้ฉลาดทุกคนเป็นเศรษฐีใหญ่ใจบุญในทุนใจดีเราจะคิดถึงผลลัพธ์ว่าถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์แบบเนี้ย คนฉลาดเนาะก็ต้องสร้างเหตุค่ะสร้างเหตุให้สอดคล้องกับผลลัพธ์เหมือนคำพูดที่อาจารย์เปิ้ลพูดไปว่าขว้างหินไปอย่าหวังจะได้กุหลาบกลับมานะเวลาที่เราขว้างกุหลาบไปเราย่อมได้กุหลาบกลับมาคนบางคนเนี่ยอยากได้สิ่งที่ต้องการนะแต่ทำชั่วค่ะคิดชั่วพูดชั่วกระทำชั่วใครเล่าเขาจะส่งกุหลาบทองคำแหวนเพชรกลับมาให้เราเราเนี่ยต้องเป็นผู้ที่ให้ความรักให้ความเมตตาก่อนอย่าถืออย่าซากันนะการถือการซากันมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเวลาชีวิตทำให้เราไม่ได้ใช้ประโยชน์สูงสุดของการใช้ชีวิตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำอะไรอ่ะเราต้องเติมผลลัพธ์อยู่เสมอเช่นเราอยากได้เงินเราก็ต้องทำจิตให้เบิกบานและเชื่อว่ามีโชคเข้ามีเงินเข้ามีโอกาสที่ดีเราหน้าตาสดใส เราไม่ทำอะไรคนผ่านมาก็เมตตาอยากโอนให้สักแสนอยากโอนให้สักล้านคนหน้าทุกข์หน้าโศกหงิดงองอจ้องแต่จะเอาของคนคนเข้าใกล้ก็กลัวนะคะไม่กล้าเอากระเป๋าวางใกล้เรากลัวเราฉกเงินมันขึ้นอยู่กับออร่าเหมือนกันนะมันขึ้นอยู่กับหน้าตามันขึ้นอยู่กับ energy เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดให้ดีค่ะนะคำที่พูดว่าเอ่อก่อนจะพูดอะไรมาให้คิดก่อนนะเขาว่าคิดก่อนพูดเนี่ยมันมันเราพวกเราเคยได้ยินกันมาบ่อยละอาจารย์เปิ้ลบอกเลยว่าไม่เกินจริงการคิดก่อนพูดคนบางคนพูดไม่คิดเสียมิตรภาพเสียเงินวู่วามทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ประโยชน์ขึ้นมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเรามีความรอบคอบในการที่จะรู้ว่าคิดแบบนี้จะได้ผลลัพธ์อะไร พูดแบบนี้จะได้ผลลัพธ์อะไร ทำแบบนี้จะได้ผลลัพธ์อะไรเมื่อคุณฝึกนะคะบ่อยๆค่ะที่จะเป็นคนแบบนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบอัตโนมัติเลยก็คือคุณจะเป็นคนที่มีจิตใจที่ละเอียด นะถ้าคนที่จิตใจหยาบเนี่ยนะคะโอ้ยนะคะทำอะไรก็ทำแบบชั้นเดียวพูดอะไรก็พูดแบบชั้นเดียวคนเกลียดโกรธชิงชังเชื่อไหมว่าคนบางคนอะรวมตัวกันทำเรื่องชั่ว ประมาณว่าฉันต้องกลั่นแกล้งคนที่ไม่ดี อ่ะฉันจะขัดขวางให้คนเนี้ยฉันฉันเชื่อว่าคนเนี้ยไม่ดี ฉันเชื่อว่ามันชั่วเพราะฉะนั้นเราต้องกลั่นแกล้งขัดขวางใส่ร้ายนินทาว่ากล่าวมันสมควรที่จะต้องโดนอย่างนี้แล้วพวกเราคือกลุ่มคนดี จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะเนี่ยเรียกว่าหลงผิด รวมตัวกันทำความชั่วทำให้คนอื่นเดือดร้อนและอ้างตนเป็นคนดีมีไหมมีนะคะ แล้วถามว่าใครจะช่วยเขาได้กรรมมุตาวัตตีโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมบางทีเราก็ไม่ต้องไปค้นหาเหตุผลตรงนี้มากนะคะสวัสดีคุณลีอัญชลีค่ะสวัสดีค่ะ Good morning นะคะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์แบ่งปันด้วยนะไลฟ์นี้เป็นไลฟ์สั้นนะคะเดี๋ยวจบจากตรงนี้แล้วอาจารย์เปิ้ลจะไปจ่ายตลาดนะนะไปจ่ายตลาดเข้าครัวบุญของเรานะคะแล้วก็ตอนนี้เนาะบัตรปัจจัยทั้งหมดที่โอนเข้ามาเนี่ยบุญบารมีไม่ว่าจะเป็นการทอดกฐินบุญบารมีไม่ว่าจะเป็นโรงทานขนมจีนบ้านแสนสวรรค์จะเป็นการถวายพระราชกุศลนะคะแก่พระบาทสมเด็จพระราชินีเนาะอาจารย์เมื่อก็พูดราชาศัพท์ไม่เก่งนะให้กับพระราชินีสิริกิติ์นะคะทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนวันนี้ใครอยากปลอบประโลมจิตใจ ใครอยากร่วมบุญถวายเป็นมหากุศลแด่พระราชินีสิริกิติ์นะคะขอเชิญทำบุญได้นะคะแปดศูนย์ศูนย์ สองสี่เจ็ด หกศูนย์ห้าหนึ่งธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะใครส่งสลิปมาข้างใต้เลยนะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะโพสต์ภาพแผ่นภาพลงทานขนมจีนนะถวายเป็นพระราชกุศลนะคะตรงนี้เนาะมันสำคัญมากๆเลยนะคะรักตัวเองทำเพื่อตัวเองมีความสุขเพื่อตัวเองค่ะบางคนเนี่ยไม่กล้ามีความสุขค่ะเพราะว่ายังมีสิ่งนู้นสิ่งนี้ยังติดอยู่ในใจเราอาจารย์เปิ้ลว่าความสุขเป็นเรื่องที่ไม่ซับซ้อนนะคะความสุขสามารถเกิดได้ทันทีเราอย่าไปมีเงื่อนไขเยอะกับความสุขเราอย่าไปจัดสรรอะไรบางอย่างที่มันประดิษฐ์ประดอยมากเกินไปจนทำให้ใจเนี่ยขาดความเป็นธรรมชาติอะไรที่ประดิษฐ์เยอะก็ไม่ดีค่ะนะคะอะไรที่ ล้นเกินไปก็ไม่ดีอยู่ในความพอดีมัชฌิมาปฏิปทานะคะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลขอจบข้อสองไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะเรื่องของการทำอะไรต้องคิดถึงผลลัพธ์ค่ะสวัสดีพี่สุจารีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาร่วมกันนะคะถวายเป็นพระราชกุศลโดยการทำสมาธิเรามาร่วมกันถวายเป็นพระราชกุศลในการสละทรัพย์ในการทำบุญสร้างกุศลนะคะสามารถทำได้ในนามครอบครัวสวรรค์ที่บัญชีไทยพาณิชย์นะคะสำหรับการทำโรงทานการถวายภัตตาหารนับแต่นี้เป็นต้นไปนะคะแปดศูนย์ศูนย์ สองสี่เจ็ด หกศูนย์ห้าหนึ่งธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะแปดศูนย์ศูนย์ สองสี่เจ็ด หกศูนย์ห้าหนึ่งธนาคารไทยพาณิชย์นะคะอ่านะคะ ไหนเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลขอโพสต์เลขบัญชีก่อนนะ ร่วมบุญ แปดศูนย์ศูนย์ สองสี่เจ็ด หกศูนย์ห้าหนึ่งธนาคารไทยพาณิชย์ อ่านะคะ ถวายเป็นพระราชกุศลเนาะไม่ว่าจะเป็นการถวายภัตตาหารนะคะต่อจากนี้ไปนะไม่ว่าจะเป็นการทำโรงทานจะถวายเป็นราชกุศลทั้งหมดเลยถ้าเราเรารู้สึกว่าปลื้มปิตินะคะในบุญคุณนะคะของอ่าเขาเรียกว่าเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ที่ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรานะระลึกนึกถึงพระคุณตรงนี้ก็ร่วมบุญร่วมกุศลมาด้วยกันนะคะก็จะเป็นการทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลแด่พวกท่านนะคะตามนี้เนาะอ่ะข้อที่สามสุดท้ายค่ะวันนี้มีความสุขคนบอกคนบอกว่าโอ้ยเมื่อไหร่ฉันจะมีความสุขสักทีบางคนใส่ร้ายลูกเป็นเพราะฉันมีลูกอย่างเงี้ยนะฉันถึงไม่มีความสุขอ่าเป็นเพราะฉันมีแม่มีพ่ออย่างเงี้ยฉันถึงมีความสุขคุณหยุดอ้างเลยนะผัวเมียพ่อแม่ญาติพี่น้องลูกหลานคนข้างบ้านคนใกล้ตัวคนรู้จักรู้จักไม่มีสิทธิ์มา control ความสุขเรานะ ความสุขเราสามารถถึงได้อาจารย์เปิ้ลชอบเอาชนะเจ้ากรรมนายเวรคือเรื่องนี้มันทุกข์มากแบบเรื่องนี้มันบีบมากมันบีบเค้นทางใจมากอาจารย์เปิ้ลรู้เลยว่าอาจารย์เปิ้ลกำลังเสวยวิบากกรรมที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วต้องทุกข์ทั้งกายทั้งใจรู้เลยเราอยากเอาชนะกรรมเอาชนะกรรมโดยอะไรรู้ไหมเฮ้ยเนี่ยสถานการณ์มันบีบให้กูมีความทุกข์ถ้ากูมีความทุกข์กำลังเสวยบาปอยู่งั้นเราเป็นคนบุญแล้วกันทุกคนเขียนค่ะฉันเป็นคนมีบุญฉันเป็นคนมีบุญฉันเป็นคนมีบุญทุกคนเขียนค่ะฉันเป็นคนมีบุญฉันเป็นคนมีบุญฉันเป็นคนมีบุญอาจจะเฉลยแล้วนะฉันเป็นคนมีบุญคืออะไรนะคะอ่าหมายความว่าการที่เรารู้ว่าเราเป็นคนมีบุญเนี่ยเวลาที่เราทุกข์เราโศกเราทุกข์นานเนี่ยแปลว่าเรากำลังเสวยวิบากกรรมนั้นอยู่นะแต่พอเรารู้ว่าเอ้ยเราจะทุกข์ไปอีกกี่นาทีเนี่ย เราต้องมีความสุขนะการการที่จิตเรามีความสุขจิตเราสว่างไสวเนี่ยถือว่าจิตอยู่ในข่ายของจิตกุศลจิตที่เป็นกุศลย่อมเกิดชีวิตสิริมงคลจิตที่เป็นกุศลย่อมดึงดูดโชคดีเงินทองบารมีที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าเราหมกอยู่อยู่กับบรรยากาศที่ไม่ดีเราก็จะเป็นคนที่ไปดึงดูดเรื่องไม่ดีเข้ามาเป็นกรรมอยู่แล้วที่มีความทุกข์เสือกยังดึงเรื่องราวต่างๆที่เป็นกรรมเข้ามาอีกก็เลยไม่หลุดพ้นสักทีอ่าสวัสดีคุณหนิงเบญจวรรณค่ะสวัสดีค่ะอ่าใครจะร่วมบุญนะคะถวายเป็นราชกุศลนะคะทั้งถวายภัตตาหารนะอ่าแด่พระราชินีสิริกิติ์ของเรานะคะก็สามารถทำบุญได้ในนามครอบครัวสายสวรรค์นะคะ แปดศูนย์ศูนย์ สองสี่เจ็ด หกศูนย์ห้าหนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะทั้งถวายภัตตาหารด้วยแล้วก็ลงทานที่จะเกิดขึ้นในวันที่สองพฤศจิกายนนี้ด้วยนะคะอนุโมทนาบุญกับร้อยล้านพันล้านห้าร้อยล้านค่ะขอบุญบารมีที่เราทำบุญร่วมกันในครั้งนี้ส่งผลถึงเรานั้นทำอะไรก็ได้เงินไม่ทำอะไรก็ได้เงินมีความสุขสดชื่นแจ่มใสพลังสมหวังในความรักมีความสุขกับทุกมิตินะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญในศีลเจริญในธรรมเจริญในวิปัสสนาสมาธินะคะเจริญในไตรสิกขาสามถึงพระนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้การที่เราเป็นผู้มีบุญเนาะก็เลย เหมือนกับว่าคนบางคนมันขี้เหนียวทุกข์อะเงินบาทหนึ่งสตางค์หนึ่งจะให้คนก็ยากบาทหนึ่งสตางค์หนึ่งจะทำบุญก็ยากบาทหนึ่งสตางค์หนึ่งจะสละออกก็ยากเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่ห่วงทุกข์เนี่ยเวลาเป็นทุกข์เนี่ยมันจะมันจะสติ๊กอ่ะมันจะติดมันจะติดอยู่อย่างนั้นทุกข์อย่างนั้นแหละแต่ถ้าเราเป็นคนหมั่นทำบุญ เป็นคนหมั่นให้อภัยตัวเองเป็นคนหมั่นให้อภัยคนอื่นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม เราก็จะเป็นคนที่รู้สึกว่าเอ้ย เรื่องนี้ไม่สมควรคิดนานนะวางลงดีกว่าแล้วเราเอาความคิดจิตใจคำพูดไปทำให้มันเกิดสิ่งที่เกิดประโยชน์ดีกว่าเช่นการคิดดีว่าวันนี้จะทำอะไรการพูดดีว่าวันนี้จะทำอะไรการทำดีว่าวันนี้จะทำอะไรอาจารย์เปิ้ลว่ามันเป็นเรื่องที่แบบดีมาก work มาก อ่ะเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะเราทำเพื่อคนอื่นมามากแล้วได้เวลาทำเพื่อตัวเองแล้วการทำเพื่อตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวแต่การทำเพื่อตัวเองก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความสุขกับตัวเองเมื่อนั้นคุณจะเริ่มรักคนอื่นเป็น คนที่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นคุณจำไว้นะคือคนที่มีความทุกข์ค่ะ ทุกข์เพราะว่าวางใจไม่เป็นทุกข์เพราะใจมันอิจฉาทุกข์เพราะไม่รู้จักวิธีการจัดการบริหารใจของตัวเองนะความทุกข์ของตัวเองเราต้องจัดการตัวเองนะเคยเห็นคนบางคนไหมฉันมีความทุกข์อ่าเพราะฉะนั้นฉันมีความทุกข์ปุ๊บแกต้องรับผิดชอบความทุกข์ของฉันอ่ามันไม่ถูกนะคะความทุกข์ของเราเราต้องรับผิดชอบตัวเองความสุขของเราเราก็รับผิดชอบตัวเองเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นความสุขความสุขความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องผัดวันมาตามพูนแต่เราสามารถบริหารจัดการให้เรามีความสุขและดับทุกข์ได้ในเวลาเดียวกันด้วยใจที่มีปัญญาฉันเป็นผู้มีบุญฉันเป็นผู้มีบุญฉันเป็นผู้มีบุญค่ะอ่ารักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะมีความสุขมากๆมีความสุขเยอะๆนะคะ สนุกสนานกับสิ่งที่เราทำนะแล้วก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่งอนแง่นคลอนแคลนกับชีวิตที่เราไม่ต้องการเนาะบางทีเราไปโฟกัสแต่สิ่งที่เราไม่ต้องการมากเกินไปใจเรามันเศร้าหมองเนาะใจเรามันปราศจากความสุขนะใจที่มีความสุขนะก็คือใจที่เป็นกุศลนั่นเองและใจที่เป็นกุศลเนี่ยมันก็จะดึงดูดสิ่งที่มหัศจรรย์เข้ามาในชีวิตอยู่เสมอนั่นเองนะคะใครเข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์และแบ่งปันนะใครชอบไลฟ์นี้เขียนว่าติดตามตอนต่อไปเป็นไลฟ์ที่ดึงใจให้สดใสเพื่อดึงดูดเรื่องราวดีๆมาไม่ว่าเราจะเจอเรื่องทุกโศกแค่ไหนนะคะเราเนี่ยเป็นผู้ถูกครอบงำด้วยการเกิดเป็นผู้ถูกครอบงำด้วยความแก่เป็นผู้ถูกครอบงำด้วยความเจ็บไข้ได้ป่วยและเป็นผู้ถูกครอบงำด้วยความตายการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมะธรรมดาธรรมชาติที่เกิดขึ้นคนตายก่อนเป็นรุ่นพี่ตายทีหลังเป็นรุ่นน้องเพราะฉะนั้นอย่าหนีอย่ากลัวความตายจงระลึกนึกถึงความตายอยู่เสมอสวัสดีพี่ณัชพัฒน์ค่ะเพราะว่าบางคนพูดถึงเรื่องตายเนาะอาจารย์เปิ้ลไปทักช่างผมมาว่าโอ้ยต้องรักษาเนื้อรักษาตัวในห้ามตายแล้วเขาก็พูดแบบเยาะๆมาแบบว่า ระวังนะคนพูดอาจจะตายก่อนอ๋อเขาไกลวัด คำพูดอย่างเงี้ยเราพูดเป็นธรรมชาติอาจารย์เปิ้ลเลยบอกว่าตายก็ดีทุกวันนี้ก็เบื่อแล้วนอนไปก็ไม่คิดว่าจะตื่นอีกอย่างนึงนะการระลึกนึกถึงคุณงามความดีการระลึกนึกถึงการตายคือการเจริญมรณานุปัสสนานะคะบางคนบอกพูดถึงเรื่องความตายต้องพูดแก้เอาคืนโกรธอะไรเงี้ยอาจารย์เปิ้ลว่าพยายามคิดถึงความตายกันบ่อยๆนะคะผู้ที่ประมาทก็เหมือนคนที่ตายไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราเกิดมาแล้วไม่ตายไม่มีนะคะเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็ต้องลาโลกไปเหมือนเรานี่แหละดีไม่ดีเราอาจจะตามไปติดก็ได้เราจะตายวันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้เรารู้วันเกิดแต่เราไม่รู้วันตายแต่แล้วยังไงล่ะแต่เราจะต้องรู้ว่าทุกลมหายใจที่เรามีอยู่วันนี้ทำสมาธิแล้วหรือยังวันนี้มีศีลแล้วหรือยังวันนี้ได้ฝึกวิปัสสนาสติไหมวันนี้โอนตังทำบุญหรือยังอ่านะใครยังไม่โอนตังทำบุญเชิญนะคะถวายเป็นพระราชกุศลนะคะแด่พระพันปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปดศูนย์ศูนย์ สอง เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หนึ่งธนาคารไทยพาณิชย์นะคะถวายภัตตาหารลงทานงานกฐินวัด บ้านกลางหมื่นแพ้วนะคะที่จะเกิดขึ้นนะก็ถวายเป็นราชกุศลทั้งหมดเลยนะคะมาร่วมบุญร่วมกุศลกันมานะคะ ทำทุกวันให้มีคุณค่าทำให้วันให้มีความสุขคนที่อยู่ระยะสั้นแต่สร้างคุณูปการมากคนที่อยู่ยาวแต่ไม่มีประโยชน์เลยก็คิดเอาแล้วกันแต่เราเนี่ยเป็นคนที่มีประโยชน์ทุกวันนะและที่สำคัญจำไว้เราเกิดมาทำไมเราเกิดมาเพื่อมีความสุขเราเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จเราเกิดมาเพื่อทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่เราเกิดมาเพื่อสร้างความแตกต่างนะคะรักตัวเองทำเพื่อตัวเองค่ะมีความสุขกันเยอะๆนะอ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะฉันเป็นคนมีบุญยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมากนะคะอ่ะโอเควันนี้อาจารย์เปิ้ลก็ไลฟ์สั้นไปเรียบร้อยนะคะเป็นเวลายี่สิบนาทีด้วยกันแป๊บเดียวเองนะรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะเมื่อเรารักตัวเองแล้วโลกทั้งใบจะรักเราเมื่อเราให้เกียรติตัวเองแล้วโลกทั้งใบจะให้เกียรติเราวันนี้เป็นวันโชคดีวันนี้เป็นวันที่เงินเข้าเนาะแล้วก็ใครที่อยากจะให้ของขวัญรักตัวเองนะคะอาจารย์เปิ้ลมีคอร์สพิเศษเพื่อคนพิเศษได้บุญด้วยได้คอร์สด้วยนะชื่อว่า Master Class พลังเงินด่วนยี่สิบบท Activate ในในสามวันใครอยากมีการเปลี่ยนแปลงปีใหม่นี้อยากมีเงินกินเงินใช้อยากได้ mindset ที่ดีพัฒนาตัวเองนะคะ พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นรีบ เอฟ ก่อนชาร์จเป็นของขวัญให้ตัวเองนะคะยี่สิบบททรงพลังจริงเพื่อคนพิเศษของอาจารย์เปิ้ลค่ะส่วนใครรักอาจารย์เปิ้ลเมตตาอาจารย์เปิ้ลเห็นอาจารย์เปิ้ลขยันมาไลฟ์ให้กำลังใจทุกวันอยากจะเลี้ยงกาแฟสุกี้ตีน้อยนะคะหรือขนมอาจารย์เปิ้ลยินดีรับน้ำใจจากคุณนะคะศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แปด แบงก์กรุงเทพค่ะศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แปด แบงก์กรุงเทพค่ะอนุโมทนาบุญกับทุกปัจจัยทำบุญขอบพระคุณกับเงินค่ากาแฟและความเมตตาที่ให้อาจารย์เปิ้ลขอบพระคุณที่รักตัวเองอยู่ในคอร์สเรียน master class พลังเงินด่วนเรียบร้อยแล้วทักมาที่ inbox แล้วเจอกันในคอร์สเรียนนะคะวันนี้อาจารย์เปิ้ลขออนุญาตไปสร้างสมบุญกุศลสร้างบารมีแล้วก็จะขอแผ่เมตตาทั้งหมดเนี่ยให้กับพวกเราทุกคนขอให้มีจิตใจที่สงบสุขร่มเย็นเป็นสุขนะแต่นี้เป็นต้นไปนะคะวันนี้มีแต่สิ่งที่ดีแล้วก็ว่างๆก็ทำสมาธินะคะสักหนึ่งนาทีทำบ่อยได้เท่าที่ใจต้องการจิตยิ่งสงบยิ่งเป็นการดึงดูดทรัพย์นะผู้เป็นมีผู้มีปัญญาพึงแสวงหาทรัพย์ได้เราจะเป็นผู้มีปัญญาได้ยังไงถ้าเราไม่ฝึกที่จะให้ใจเราสงบนิ่งบ้างความสงบคือบ่อเกิดแห่งปัญญาผู้มีปัญญาพึงแสวงหาทรัพย์ได้ความสงบคือบ่อเกิดแห่งปัญญาผู้มีปัญญานะล่อมหาทรัพย์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเวลาบ้างนั่งบนเก้าอี้สบายใจนั่งนิ่งๆหยุดคุยกับใครสักพักทำสมาธิสักหนึ่งนาทีห้านาทีใจสงบสุขแล้วเงินเข้าโชคดีปัญหาที่เจออยู่ก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะพบกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายรักนะคะส่งกอดกระทงรักค่ะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ